ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง วันนี้เรื่อง Monster wife เมียเสเพ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ฉัตรทำเป็น audiobook ฉบับเต็มไม่ตัด love scene ลงไว้ใน MEB MARKER แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว ถ้าสนใจสามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ บทที่ ยี่สิบ ง้อเมีย พรุ่งนี้เป็นวันเปิดเรียน ดีที่มีชุดนักเรียนสำรองไว้ที่นี่ ไม่งั้นคงต้องออกไปซื้อใหม่แน่ๆ ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็อยู่บ้านมาตลอด โดยที่พี่สิงห์ไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่เงา ฉันรู้ว่าชอยแอบรายงานความเคลื่อนไหวเป็นระยะ แน่นอนว่าเขารู้ฉันอยู่ไหน แต่ไม่คิดจะมาตาม และไม่รู้ว่าเขาโพสต์อะไรในโซเชียลบ้างหรือเปล่า เพราะฉันบล็อกเขาทุกช่องทาง แต่พี่สิงห์อาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมั้ง ว่าโดนฉันเทแล้ว ไม่เห็นเขาจะสนใจอะไร สงสัยป่านนี้คงมีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ฉันเลิกคิดแล้วหันมาสนใจกับการจัดอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันพรุ่งนี้ คืนนี้กะจะไม่ออกไปไหน คงอีกสักระยะเลยล่ะ เห็นแบบนี้ก็ตั้งใจเรียนนะเออ แม้จะเป็นวิทยาลัยที่เกี่ยวกับศิลปะไม่ได้มีวิชาการอะไรมาก แต่ก็ต้องตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้และเทคนิค เพราะอนาคตฉันอยากทำแกลเลอรี่ภาพวาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะการจัดของ ฉันเลยหยิบมันขึ้นมาดู หน้าจอโชว์ชื่อของสายรุ้ง ฮ่า คงไม่พ้นชวนเที่ยวอีกแน่ ไม่อยากกดรับเลย แต่ถ้าตัดสายไป นางก็คงโทรมาอีก เลยจำใจรับอย่างเลี่ยงไม่ได้ ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะชะนี อีเนต คืนนี้ไว้แก มีปาร์ตี้ที่ผับใหม่ ฉันได้บัตรมาสามใบ สายรุ้งพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นมาก ฟังดูก็น่าสนใจนะ แต่พรุ่งนี้ฉันต้องไปเรียนแล้วนะสิ ไปไม่ได้หรอกแก พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว ฉันตอบนางไปตรงๆ ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ได้บัตรมาฟรีด้วย แหม ถ้ามีปาร์ตี้ฟรีๆเร็วกว่านี้ เนตพานจะไม่พลาดเลยจ้า เฮ้อ มาเหอะแก ไม่งั้นพวกฉันก็อดนะเว้ย เงื่อนไขเขาบอกว่า ได้บัตรไปกี่ใบ ต้องมาตามจำนวนนั้น ถ้าแกไม่มา ฉันกับเอลีก็อดดิวะ เออ เงื่อนไขฟังดูแปลกๆแฮะ เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ น้ำเสียงของสายรุ้งฟังดูอยากไปมาก แต่ฉันไม่อยากไปจริงๆ แกก็หาคนอื่นไปแทนฉันดิ ไม่ได้ ต้องเป็นแกเท่านั้น ฉันขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไมต้องเจาะจงขนาดนั้น เพราะเห็นฉันเงียบไปมั้ง สายรุ้งเลยอธิบายต่อ คือแกเปิดเทอมพรุ่งนี้ใช่ปะ ฉันก็อยากให้แกมาสนุกทิ้งท้ายไง งานนี้ไม่เมาแน่นอน เน้นชิวๆไว้แก มาเถอะนะ เดี๋ยวให้อีเอลิไปรับ ฉันได้แต่ถอนหายใจใส่ปลายสาย ตกลงคือจะบังคับไปให้ได้เลยใช่ไหม ถ้าขนาดให้อีเอริมารับ รู้อย่างนี้วันนั้นมิน่าชวนพวกมันมาเลย จะได้ไม่รู้ว่าบ้านฉันอยู่ไหน เออเออ ก็ได้อย่ะ รีบๆมาล่ะ กรี๊ดได้เลยแก แล้วเจอกันนะ ฉันแทบเอาโทรศัพท์ออกจากหูไม่ทัน เมื่อได้ยินเสียงนางรุ้งกรีดร้องอย่างดีใจ ก่อนจะวางสายไปอย่างรีบร้อน เมื่อวันที่เอริกับสายรุ้งมาบ้าน ฉันได้เล่าเรื่องที่แต่งงานกับพี่สิงห์ให้ฟัง ตั้งแต่นั้นมาพวกนางก็ทักไลน์มาคุยถี่มาก ประมาณว่ากลัวฉันจะอยู่ไม่ได้ จะเป็นจะตายถ้าไม่มีเขา แต่คือแบบฉันโอเคไง ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องเดือดร้อน อยู่คนเดียวสวยๆเก๋ๆ ถ้าเบื่อเดี๋ยวหาหม้อหนุ่มๆ เพราะความแรดมันอยู่ในกระแสเลือด กว่าเอริจะมาก็คงอีกสักพัก ฉันเลยเอ้อระเหยลอยชายไม่ได้เร่งรีบ แต่ปรากฏว่าผ่านไปไม่ถึงสามสิบนาที รถของเอริก็มาจอดที่หน้าบ้าน แสดงว่าตอนที่พวกมันโทรหาคงใกล้ถึงแล้วสินะ กะว่าฉันไม่ไปคงเข้ามาลากถึงห้องนอนแน่ๆ เลยเดินลงไปรับพวกมันขึ้นมาที่ห้อง พอข้างล่างไม่มีคนอยู่ ชอยยังไม่กลับ ส่วนแม่ออกไปเมามอยกับเพื่อนข้างบ้าน ระหว่างพานางสองคนขึ้นบันไดมา ก็แอบสังเกตได้ว่า สายรุ้งแต่งตัวน่ารักผิดปกติ คือทุกทีก็แบ๊วอยู่แล้ว แต่วันนี้แบ๊วคูณสาม ส่วนเอริก็สไตล์เดิมๆ เพิ่มเติมคือสีลิปสติกบนเรียวปาก แหม หัดสวยแล้วนะเดี๋ยวนี้ แต่งตัวสวยๆเลยนะยะ อย่าโปมาก มามา เดี๋ยวช่วยเลือก สายรุ้งบอกพร้อมกับเดินตรงไปที่ตู้เสื้อผ้า แล้วมันเปิดออกเพื่อเลือกดูชุด แอบแปลกใจนิดหน่อย ทุกทีเราแข่งกันโป๊ แต่ไงวันนี้บอกห้ามโป๊ หรืออาจเป็นคอนเซปต์งานนะ อืม แล้วแต่เลยยะ แต่ขอรีบไปรีบกลับนะ พรุ่งนี้เปิดเทอม ฉันย้ำอีกครั้งให้พวกมันฟังถึงความสำคัญในการไปเรียน ฉันต่างกับเอเรียและสายรุ้งตรงที่พวกนั้นเรียนมหาวิทยาลัย บางวันเรียน บางวันสาย แต่ฉันนี่ตารางต้องเป๊ะ ไม่มีเปลี่ยนไปมา ไม่ต้องห่วงหรอก แกไปเรียนทันแน่ เอริช่วยยืนยันแบบนี้ก็วางใจได้หน่อย นางเป็นพวกจริงจัง ไม่ชอบพูดพล่อยๆ อ่ะ ชุดนี้ชุดนี้ รีบไปเปลี่ยนเลย จะได้รีบไป สายรุ้งโยนชุดมาให้ฉันที่เตียงแล้วก้มลงมองดูเวลา ฉันเลยมองบ้าง แต่มองไปที่นาฬิกาเรือนใหญ่ที่ฝาผนังห้องตอนนี้ก็สองทุ่มนิดๆคงต้องรีบไปได้แล้ว ฉันใช้เวลาแต่งหน้าแต่งตัวไม่นานก่อนจะเดินนำสายรุ้งกับเอริไปด้านล่างเพื่อขึ้นรถไปงาน ระหว่างทางเจอแม่กลับมาพอดีเลยบอกว่าจะออกไปข้างนอกท่านก็บ่นตามภาษาพอรู้ว่าพรุ่งนี้ฉันเปิดเทอมเลยบอกให้รีบกลับ ผับ ที เจ พี บรรยากาศภายในเหมือนงานปาร์ตี้ทั่วไป แตกต่างกันที่กินฟรีตลอดคืน ฉันไม่เคยมาที่นี่เลยสงบเสงี่ยมดูท่าทีไปก่อนออกตัวแรงเดี๋ยวโดนเจ้าที่เขม่นเอา สายรุ้งกับเอริพาฉันไปที่โต๊ะด้านหน้าสุดติดเวทีที่ถูกเซตขึ้นมาอย่างน่ารัก เต็มไปด้วยลูกโป่งหลากสีและข้อความบนกระดาษที่มีเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่าขอโทษหรือไม่ก็ให้โอกาสอีกครั้งอะไรทำนองนี้ พวกเรานั่งกันสักพักแต่ก็ไม่เห็นมีเด็กเสิร์ฟเดินมา เลยมองไปทั่วๆพบว่าที่บาร์มีเหล้ายี่ห้อแพงวางเรียงรายอยู่ ซึ่งเห็นว่ามีหลายคนที่เดินไปหยิบ อ๋อที่แท้วันนี้ก็บริการตัวเองฉันกะจะลุกเดินไปหยิบบ้างแต่สายตาเหลือบไปเห็นสองหนุ่มหล่อที่เดินตรงเข้ามาหาเลยหยุดชะงักทันที นั่นนภัสกับณัฐภพนี่ แก แกนัดนภัสมาด้วยเหรอ ฉันหันไปถามสายรุ้งตรงๆพอคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่อีรุ้งได้แต่ยิ้มแห้งใส่ ยังไม่ทันที่มันจะตอบอะไรนภัสก็เอ่ยทักขึ้นมาก่อน นั่งลงก่อนนะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์ เขาดันไหล่ฉันให้นั่งลงในขณะที่หัวสมองยังประมวลผลไม่ทัน เซอร์ไพรส์อะไรทำไมอีรุ้งกับอีเอริไม่เห็นพูด หรือว่าร่วมมือกัน ดนตรีที่เปลี่ยนไปทำให้ฉันเบนสายตาขึ้นไปมองบนเวทีแสงไฟหลากสีที่เลื่อนสลับ กลายเป็นแสงสีฟ้าอ่อนพร้อมไดไอซ์บางๆองค์ประกอบโดยรวมนั้นดึงสายตาให้จับจ้องอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรต่อ เสียงนุ่มมีเสน่ห์ถูกเปล่งออกมาผ่านไมโครโฟนที่เจ้าของเสียงร้องยังไม่ปรากฏตัวให้เห็น เสียงของเขาน่าหลงใหลมากจนอยากเห็นใบหน้าที่แอบซ่อนอยู่ในเงามืด เจ้าของเสียงร้องเดินออกมาพร้อมช่อกุหลาบขนาดใหญ่ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของสาวๆที่อยู่ในงาน ขายาวๆก้าวมาหยุดอยู่กลางเวทีพร้อมกับสปอตไลท์ส่องสว่างมาที่เขาอยู่จุดเดียว ทำให้เห็นได้ถนัดตาเลยว่าเจ้าของเสียงสุดเท่นั้นคือพี่สิงห์ สายตาวาวอนของคนบนเวทีส่งผ่านมาที่ฉันตลอดเวลา ตอนนี้ในแววตานั้นมีแค่ฉันเท่านั้น เสียงกรี๊ดจากสาวๆแทรกผ่านเข้ามายังโสตประสาทในขณะที่ยังมึนจับต้นชนปลายไม่ถูก นี่มันอะไรเนี่ย ไม่ใช่คำถาม แค่เป็นคำพึมพำของฉันที่ยังงงๆอยู่ เขาหายไปไม่ติดต่อมาเลย พอเตรียมอะไรพวกนี้อยู่หรือไง เพื่อนพี่มันทำเพื่อน้องนะครับ นัดพบตอกย้ำให้แน่ใจว่าสิ่งที่คิดถูกต้องแล้ว ฉันหันไปมองเขาแวบหนึ่ง ด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูก ไอ้สิงห์มันรู้สึกผิดจริงๆนะ ณภัทรช่วยเสริมคำพูดฝาแฝดเขา คิดว่าคงทำให้ฉันใจอ่อนได้มั้ง โอ้ยอีเนตดูพี่สิงห์ดิ โคตรเท่อะ ฉันเบนสายตากลับไปที่เวทีอีกครั้ง ก็เห็นว่าเขามองมาอยู่ก่อนแล้ว พี่สิงห์ส่งยิ้มอ่อนโยนกลับมาให้ ก่อนส่งความรู้สึกผ่านเสียงร้องออกมา สรุปคือเขากำลังร้องเพลงง้อฉันอยู่ใช่ไหม เคยเห็นแต่ในคลิปของคนอื่น คือมันฟินมากนะ แต่พอมาเจอกับตัวเองแล้วแบบว่า อยากกรี๊ดอะ อยากกรี๊ดออกมาดังๆ แต่แสดงออกไม่ได้ เลยต้องนั่งเกรงเม้มปาก กลั้นยิ้มจนปวดไปหมดแล้ว และเพื่อนสองคนข้างๆ นี่ก็บิ้วเก่งกันจัง ประหนึ่งว่าเป็นคนถูกง้อ แก เขามาง้อขนาดนี้แล้ว ถ้าแกไม่เอา ฉันเอานะเว้ย สายรุ้งทำท่าทางออกนอกหน้ามาก ห่างตาฉันเหลือบไปเห็นนัดพบมองเพื่อนฉันอย่างไม่ค่อยพอใจนัก เมื่อวันก่อน เห็นอีรุ้งมันเล่าว่ากำลังดูดูใครบางคนอยู่ เหมือนว่าจะไม่ใช่นัดพบ ยอมยอมไปเหอะ ลงทุนซะขนาดนี้ พี่เขาจ้างเพื่อนฉันมากี่บาทเนี่ย ปกติเอริมันขวางโลก ถ้าคนอื่นบอกใช่ มันจะบอกว่าไม่ แต่คราวนี้กลับเอออห่อหมกด้วยง่ายๆ ความจริงคือพวกมันต้องยุให้ฉันอย่ายอมง่ายๆปะ แต่ไงเป็นงี้อ่ะ เจ้าของความสูงร้อยแปดสิบ ในชุดเสื้อเชิ้ตสีดำ ก้าวเดินช้าๆ ตรงมาที่โต๊ะพร้อมช่อกุหลาบในมือ เขาคุกเข่าลงเมื่อมาหยุดอยู่ตรงหน้า แล้วยื่นกุหลาบช่อโตให้ ท่ามกลางเสียงเชียร์ของคนที่มาร่วมงานปาร์ตี้ ฉันทนแรงกดดันไม่ไหว เลยรับไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ พี่สิงห์ลุกขึ้นแล้วร้องเพลงต่อหน้าฉัน อยู่ใกล้แบบนี้เลยได้เห็นความสำนึกผิดที่ส่งผ่านทางม่านตาเข้ม เขามันเจ้าเร่แพรวพราวไปด้วยเสน่ห์ เข้าใจหาวิธีง้อที่ทำให้ผู้หญิงอ่อนระทวยได้ ขนาดเอริที่ไม่ค่อยถูกกับผู้ชาย มันยังเคิ้มหน่อยๆเลย คิดดูสิ น้ำเสียงนุ่มลึกที่ถูกเปล่งออกมาตามโน้ตดนตรีกำลังทำใจฉันสั่น เชื่อเถอะถ้าหากใครได้มาอยู่จุดนี้ร้อยทั้งร้อยเป็นต้องใจอ่อนยวบ แล้วฉันเองก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ตอนนี้ใจละลายไปหมดแล้ว เลยยิ้มออกมาเพราะมันกลั้นไว้ไม่ไหวจริงๆพี่สิงห์ขอโทษนะครับน้องเนตรให้อภัยพี่ได้ไหม พี่สิงห์พูดขึ้นเมื่อเสียงดนตรีหยุดลง ยืนใกล้แค่คืบแต่เขาดันพูดผ่านไมโครโฟนทำให้ได้ยินกันทั้งงาน ได้ได้ได้ มันไม่ใช่เสียงของฉันแต่เป็นเสียงตะโกนของคนในงานที่เชียร์ให้ฉันยอม ทั้งเพื่อนเขาและเพื่อนฉันต่างพากันบิ้วอย่างออกนอกหน้า คือโดนกดดันแบบนี้มันก็พูดอะไรไม่ออก ฉันเลยลุกขึ้นแล้วหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นมาทำท่าเหมือนจะกลับ เท่านั้นแหละทุกคนพากันเงียบแม้แต่เพื่อนๆฉันก็ไม่กล้าพูดอะไร รอยยิ้มมีความหวังของผู้ชายตรงหน้าเลือนหายไปเพราะถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียด กลับห้องกันค่ะพรุ่งนี้เน่ต้องไปเรียน คำชวนของฉันทำเอาเจ้าของใบหน้าเครียดเมื่อสักครู่เผยรอยยิ้มกว้างออกมาทันที ท่ามกลางเสียงโห่เชียร์ของทุกคน นี่ก็เขินนะ ด้านไปอีกชวนผู้ชายกลับบ้าน หมายความว่า ไม่โกรธพี่แล้วใช่ไหมครับ สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความหวังที่ฉันไม่อาจทำลายความตั้งใจนั้นได้ ถามว่าโกรธไหมก็ไม่นะ แค่อยากดัดสันดานคน ความจริงอยากต่อเวลาไปอีกสักหน่อยแต่เจอลูกง้อแบบนี้เข้าไปก็คงต้องยอมแล้วล่ะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะถ้ามีอีกเนเทจริงๆด้วยอะ ทันทีที่พูดจบเขาก็พุ่งจู่โจมเข้ามากอดไว้ซะแน่นต่อหน้าคนนับร้อย กะอีแค่ฉันยกโทษให้ ทำดีใจเวอร์วังยังกะขอสาวแต่งงาน บางทีก็เล่นใหญ่เกินไปนะพี่สิงห์ เขากอดอยู่สักพักก่อนจะปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ พี่สิงห์จ้องมองด้วยดวงตาที่แพรวๆ ถ้าไม่เคยมีอดีตต่อกันฉันคงหลงเคลิ้มไปถึงไหนต่อไหน ขอบคุณทุกคนมากคืนนี้กินฟรีเต็มที่เลยนะครับ เขาประกาศออกไมโครโฟนอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะเดินเอาไมค์ไปวางไว้บนเวที ขณะที่เดินกลับมามีสาวๆหลายคนมองตามอย่างเสียดาย ส่วนหนุ่มๆก็เข้ามาตบไหล่แสดงความยินดี เอิ่มก็แค่ง้อสาวปะ overacting กันเชียว เขาเดินยิ้มหน้าบานกลับมายืนข้างๆแล้วโอบไว้แน่นอย่างแสดงความเป็นเจ้าของก่อนจะหันไปคุยกับเพื่อนๆเขา ขอบใจมากนะเว้ยที่แนะนำ พี่สิงห์ตบบ่านภัสเบาๆนึกแล้วเชียวคนอย่างเขาคิดอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก นี้คงร่วมมือกันหมดเลยรวมถึงเพื่อนฉันด้วย พวกนี้ก็นะไม่คิดบอกกันบ้าง อีสายรุ้งนี่ไม่เท่าไหร่แต่เอรินี่สิ ไม่น่าจะยอมร่วมขบวนการง่ายๆเลย เล็กน้อยว่ะ ฝากเพื่อนพี่ด้วยนะครับ มันงี่เง่าเป็นบางที ปากร้ายเป็นบางครั้ง อย่าไปถือสามันเลย ณภัทรบอกพี่สิงห์เสร็จก็หันมาพูดกับฉันต่อ เขาเข้าข้างเพื่อนเกินไปหรือเปล่า ปากร้ายเป็นบางทีเหรอ ฉันว่าเขาปากร้ายตลอดแหละ เอาแต่ใจเป็นที่หนึ่ง เวลาไม่ได้ดังใจก็พูดไม่คิด อย่างงอนมันบ่อยเลยครับ พวกพี่ขี้เกียจมาฟังมันนั่งร้องไห้ มึงก็เวอร์ไป ใครร้องไห้ เลอะเทอะว่ะ พี่สิงห์รีบแก้ต่างให้ตัวเองทันที หลังจากที่นัดพบพูดจบ นั่นสิ คนอย่างเขาเนี่ยนะ จะร้องไห้เรื่องผู้หญิง เป็นไปไม่ได้หรอก กูว่ามึงรีบกลับดีกว่า ดูหน้าน้องเขาไม่ค่อยโอเคแล้วนะเว้ย ก็เล่นรวมหัววางแผน จะไม่ให้เนตรพันกริ้วได้ยังไง พี่สิงห์จะอยู่ต่อก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะกลับก็รีบมา ฉันหันไปมองเพื่อนๆอย่างคาดโทษเอาไว้ก่อน จะว่าไปพวกนางก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก เพราะถ้าไม่ลากฉันออกมาก็คงไม่มีช่วงเวลาที่ฟินแบบนี้ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้โกรธ แค่ทำให้หัวเขามีแต่เรื่องของฉัน แล้วมันก็สำเร็จซะด้วย ไปก่อนเว้ย แล้วเจอกัน เขารีบบอกลาเพื่อน แล้วเดินมาจูงมือฉัน พาไปที่ลานจอดรถด้านหลัง เนื่องจากเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก เลยยอมให้เขานำทางอย่างไม่เล่นตัว ระหว่างทางกลับ ฉันโทรไปบอกแม่ว่าไม่กลับไปนอนบ้าน แม่ก็บ่น แถมสอนเรื่องชีวิตคู่ คงรู้จากชอยแน่ ว่าฉันกับพี่สิงห์มีเรื่องตึงๆกัน ฉันก็เอออห่อหมกไปตามน้ำ เพราะหากยิ่งเถียง คุณนายก็จะสอนไม่หยุด หลังจากวางสาย พี่สิงห์ทำเหมือนอยากคุยด้วย ฉันเลยหยิบเฮดโฟนขึ้นมาเสียบฟังเพลง ขอเล่นตัวอีกนิด เพื่อยกระดับความสำคัญให้เหนือผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยรู้จัก จะตกปลาใหญ่ใจต้องนิ่ง คอนโด ในที่สุดก็ถึงห้องสักที นี่คงต้องเตรียมของใหม่อีกรอบ ดีที่วันนั้นไปซื้อของกับหอมมาเผื่อไว้ เลยมีสำรองเอาไว้ใช้ ไม่เช่นนั้นวันพรุ่งนี้คงต้องพึ่งร้านสหกรณ์ แต่ทันทีที่เข้ามาในห้อง เขาก็ลากฉันขึ้นไปบนห้องนอน พี่สิงห์นอนก่อนเลยค่ะ เนต้องเตรียมของ เขามุ่ยหน้าใส่ทันทีที่โดนขัดใจ จริงๆแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวแหละ ใช้แค่สีกับกระดาษไม่กี่ม้วน แต่เพราะอยากหาทางเลี่ยงกลับห้องต่างหาก เลยทำให้มันดูวุ่นวายไปอย่างนั้น พรุ่งนี้เช้าค่อยทำไม่ได้หรอครับ คนตัวใหญ่ส่งสายตาอ้อนวอนจนหน้าหมั่นไส้ อย่าคิดว่าจะได้ผล ฉันไม่ใจอ่อนซ้ำซ้อนขนาดนั้น วันนี้ถือว่ามากเกินพอ หมดโควต้าค่ะ ไม่ได้ค่ะ ถ้าพี่สิงห์งอแง รู้ใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไง จะล่าสิงให้อยู่หมัดต้องรู้จักจังหวะในการเล่น ถ้าดึงแรงไปเชือกอาจจะขาด แต่ถ้าหย่อนเกินไปก็ไม่เกิดผล สถานการณ์ตอนนี้ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ฉะนั้นถ้าควบคุมเขาก็ต้องใช้โอกาสนี้แหละ ก็ได้ครับ พี่นอนรอนะ ฮึม รอไปเถอะ เรื่องอะไรจะกลับเข้ามาอีก คงไม่พ้นโดนจับกินแน่ แต่ไม่ได้ตอบอะไรออกไปหรอก ทำเพียงแค่ส่งยิ้มหวานๆให้เขาตายใจ ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องตัวเองที่ถูกปิดมาหลายวัน เปิดมาอีกทีเลยค่อนข้างอับ จึงต้องเปิดประตูทิ้งไว้ก่อน ฉันไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อเตรียมชุดนักศึกษาออกมาแขวนไว้ด้านนอก เป็นเสื้อผ้าป่านไซส์มินิกับกระโปรงสั้นทรงเอ แม้ในวิทยาลัยจะไม่ค่อยมีผู้หน้าตาดีให้อ่อย แต่เนตรพานก็ต้องรักษาคอนเซปต์ความแซ่บเอาไว้นะจ๊ะ หลังจากที่เพลินกับการจัดชุดพู่กัน อยู่ๆคนข้างห้อง ถือหมอน เดินตรงดิ่ง ล้มตัวลงบนที่นอน หน้ามึนซะไม่มี ได้แค่ถอนหายใจกอกตามองบนอย่างเซ็งๆ ฉันผิดเองแหละที่ไม่ปิดประตู จะออกปากไล่ก็เปลืองน้ำลาย ยังไงพี่สิงห์ก็ไม่ออกไปแน่นอน ก็ดูท่านางบนที่นอนสิ ทำอย่างกับเป็นเจ้าของเตียง มานอนได้แล้วครับ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไม่ใช่หรอ พี่สิงห์บอกพร้อมตบหมอนข้างตัวเบาๆเป็นเชิงเรียกให้ฉันลงไปนอนด้วย แล้วพื้นที่ก็มีอยู่แค่นั้น ไม่น่าพลาดเลยจริงๆ เขามันสิงร้ายจอมเจ้าเล่ห์ เตียงเนตรเล็กนิดเดียว นอนสองคนอึดอัดตายเลย ตอนนี้ฉันจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เอาอีพี่สิงห์ออกไปจากห้อง แค่นั้นจะได้นอนสักที งั้นไปนอนห้องพี่ไหมครับ เตียงกว้าง มีพื้นที่ให้ทำอะไรเยอะดีอะ ใบหน้ากรุ้มกริ่มนั้น แสดงออกถึงความคิดลามกในหัว จะมีสักนาทีไหมที่เขาหยุดหื่นใส่ ก็ได้ค่ะ พี่สิงห์ก็ลุกสักทีสิคะ ยอมตกลงก็เพื่อล่อให้เขาออกจากห้องไปเท่านั้นแหละ ความจริงคือนอนห้องใครห้องมันสิ ถึงจะถูก ที่ยกโทษให้ ไม่ได้หมายความว่ายอมให้เขาทำอะไรอะไรได้อย่างใจคิดสักหน่อย คนบนเตียงลุกขึ้นนั่ง แล้วเดินตรงมาหาด้วยสายตาที่แพรวๆ ฉันรอให้พี่สิงห์เดินนำหน้า รอจังหวะให้เขาเดินออกพ้นหน้าห้อง คิดไปว่าจะรีบปิดประตูใส่ แต่ทว่าคนตัวสูง เดินไปถึงประตูปุ๊บ ก็ปิดมันปั๊บ แล้วหันกลับมาช้อนตัวฉัน เอาไว้ในอ้อมแขนอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนใจแล้วครับ นอนที่นี่ดีกว่า เตียงเล็กแบบนี้ นอนใกล้กันมันอุ่นดี ว่าไหมครับ ไอพี่สิงห์ไอคนเจ้าเล่ห์เขารู้ว่าฉันคิดทำอะไรสินะ เลยดักหน้ากันแบบนี้ ขายาวๆของเขา ก้าวไปไม่กี่ก้าวก็ถึงที่นอน พี่สิงห์วางร่างฉันลงด้านใน ซึ่งเป็นส่วนที่ติดกับกำแพง มือหนาเอื้อมไปดึงผ้านวมมาคลุมร่างฉันไว้ แต่เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย จะนอนได้ไง คือเนตรยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ พี่สิงห์รีบนั่งขวางทางไว้เมื่อเห็นฉันขยับตัวทำท่าจะลุก ไม่เพียงเท่านั้นนะ เขายังใช้มือที่ใหญ่โต ดันไหล่ฉันให้ล้มลงนอน มืออีกข้างสอดเข้ามาที่ท้ายทอย แล้วรั้งกายฉันให้เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดที่ปราศจากเสื้อ ยังหอมอยู่เลย ไม่ต้องอาบหรอก ปลายจมูกนุ่มแตะลงเบาๆที่หน้าผากอย่างฉวยโอกาส หอมเหิมอะไร นี่มันซกมกชัดๆ งั้นก็นอนดีๆสิคะ เนตรอึดอัด ฉันดิ้นคลุกคลิกอยู่ในอ้อมแขน พอไม่อยากโดนกระทำไปมากกว่านี้ เชื่อใจได้ที่ไหนพี่สิงห์น่ะ ได้คืบจะเอาศอก คงไม่หยุดแค่กอดแน่ๆ นั่นไง ไม่ผิดจากที่คิดเลย เพราะตอนนี้คนเจ้าเล่ห์กำลังใช้สันจมูก ลากไหลไปทั่วแก้ม จนต้องเอามือที่ดันอกเขาขึ้นมาดันใบหน้าไว้แทน พี่สิงห์ไม่ได้สะทกสะท้านเลยสักนิด กลับเหนี่ยวรั้งร่างฉันไว้แน่นกว่าเดิม เพิ่มเติมคือท่อนขาหนาที่กำลังพาดเกี่ยวพัวพันกับขาฉันอยู่ คิดถึงนะครับ ลมหายใจฉันขาดห้วงทันทีเมื่อได้ยินคำกระซิบเบาๆที่ข้างหู เกือบเคลิ้มตามไปด้วย ถ้าไม่ติดว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยพูดแบบนี้เวลาที่ต้องการตัวฉัน คำพูดของเขาเตือนสติให้ฉันรู้ว่าควรทำอะไรต่อไป พี่สิงห์ทำขนาดนี้เพื่ออะไรคะ ฉันหยุดดิ้นขัดขืนแล้วช้อนสายตามองลึกเข้าไปในแววตาคมเข้ม เหตุผลของเขาคงไม่ใช่คำที่ฉันต้องการได้ยินแน่ๆ มันดูเร็วไปหน่อยสำหรับคนแบบพี่สิงห์ แต่ลึกๆก็แอบหวังว่าเขาจะรู้สึกแบบที่ฉันอยากให้รู้สึก เพื่อให้น้องเนตรหายโกรธไงครับ ในตาที่สบมองมามีอะไรที่มากกว่านั้น เพียงแค่เขาไม่พูด หรืออาจจะยังไม่แน่ใจ หรือไม่ก็ยังไม่รู้ตัว คนอย่างพี่สิงห์ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ แม้กระทั่งความรู้สึกตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังพอมีเวลาจะเล่นเกมกับเขาอยู่ เปิดตัวสักขนาดนี้ ไม่กลัวเรตติ้งตกหรอคะ ไม่ครับ เพราะพี่ไม่เคยไปที่นั่น และคงไม่ได้ไปอีก พี่สิงห์ฉีกยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ เฮ้อ เห็นไหมล่ะ ว่าเขามันร้ายขนาดไหน วางแผนกันมาดีเหลือเกิน ก็ดีค่ะ พี่สิงห์ทำถูกแล้ว ไม่งั้นเนตรคงเรตติ้งตกตามไปด้วย ว่าแล้วฉันก็เอื้อมมือไปล้วงโทรศัพท์ในกางเกงขึ้นมากด โชว์แชทต่อหน้าเขา แบบว่ามันเด้งขึ้นมาหลายชื่อมาก เลยกดสุ่มมาสักอัน แล้วทำท่าพิมพ์ตอบกลับไปอย่างไม่ค่อยถนัด เพราะยังอยู่ในอ้อมกอด แน่นอนว่าการกระทำของฉันอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลา ทำอะไรครับ เขารู้แต่ก็ยังถามด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง ที่ฟังดูก็รู้ว่าไม่พอใจเอามากๆ เพราะเขาเป็นพวกห่วงก้าง ทำอะไรนิดหน่อยก็ปั่นหัวได้ไม่ยาก พูดคุยกับหนุ่มๆก่อนนอนไงคะ หรือมองไม่ถนัด ฉันแกล้งยื่นหน้าจอให้เขาดูใกล้ๆเพื่อยั่วโมโห พี่สิงห์ไม่มีทางได้นึกถึงผู้หญิงคนอื่นหรอก เพราะในหัวของเขาจะมีแค่เรื่องฉันเท่านั้น เดี๋ยวจะไปประกาศให้ทั่วเลย ว่าน้องเนตรเป็นของใคร งานหึงก็มาจ้า บางทีเขาก็ย้อนแย้งในตัวเองนะ เดี๋ยวอยากฮอต เดี๋ยวอยากมีเจ้าของ สับสนอะไรหรือเปล่า ไม่กลัวเรตติ้งตกแล้วเหรอคะ ช่างแม่งครับ ถ้าน้องเนตรยังไม่เลิกคุย พี่จะทำอะไรมากกว่าก่อนแล้วนะ ฉันควรที่จะหยุดยั่วโมโห เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ปลาบางตัวอันตรายมาก ถ้าเราเข้าหาผิดวิธี คนที่จะเป็นเหยื่อคือตัวเราแทน เลิกคุยก็ได้ค่ะ พี่สิงห์ก็ปล่อยสักที เนตรจะได้นอน ฉันโยนโทรศัพท์ไว้ข้างหมอนอย่างไม่สนใจ แล้วใช้มือดันร่างกายใหญ่โตอีกครั้ง แค่กอดนะครับ ฉันไม่ได้แพ้ความออดอ้อนของเขา แต่เหนื่อยที่จะเดิ้นรน ต่อสู้อ้อมแขนที่หนาแน่นเหมือนกำแพง คือยิ่งดิ้นยิ่งเหนื่อยอะ ยังไงเขาคงไม่ปล่อย แค่กอด ถ้าทำอย่างอื่นมีโกรธนะคะ เริ่มล้าไปหมด อีกอย่างก็ง่วงมากแล้วด้วย เลยขู่เพื่อให้มั่นใจว่าเขาจะไม่ทำอย่างอื่นในคืนนี้ สัญญาครับ ไม่ค่อยเชื่อลมปากเขาเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ต้องนอน นี่มันเที่ยงคืนนิดๆแล้วด้วย ฉันเลยเลิกแข็งขืน ยอมให้เขากอดแล้วหลับตาลง อย่างระแวงนิดๆ เพราะอยู่ดีๆ เขาก็กระซิบที่ข้างหูว่า ฝันดีครับ แม่เสือสาวจอมยั่วของพี่ มันเป็นแค่คำพูดกู๊ดไนท์ธรรมดา แต่ทำไมถึงอดยิ้มไม่ได้นะ บ้าจริง